ทิมพิธาแสดงความยินดี ทิมพิธาโพสต์ยินดีกับครอบครัวเอสกันตพงศ์หลังอาการป่วยดีขึ้น หลังจากที่ทราบว่าอาการป่วยของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์นั้นดีขึ้นมากๆ สามารถตอบสนองแบบง่ายๆได้แล้วทำเอาแฟนคลับและพี่น้องในวงการบันเทิง ใจชื้นขึ้นมาเลยล่ะค่ะ โดยเมื่อวานทางด้านของครอบครัวแพทย์ และเอสุภชัย ได้ออกมาแถลงอาการป่วยของเอส จากนั้นทางด้านของคิตตี้ภรรยาของเอสก็ได้ปล่อยภาพของเอสที่สีหน้าดูสดใสขึ้นมาก โดยคริสติน่าเขียนแคปชั่นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ขอบคุณทุกคนสำหรับการสนับสนุน ที่มีต่อสามีของฉัน และเราในฐานะครอบครัว เรารู้สึกขอบคุณ และมันมีความหมายสำหรับเรา ขอบคุณทีมแพทย์ทุกท่าน และโดยเฉพาะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์/อินเตอร์เนชั่นแนลขอบคุณแฟนเพลง และผู้สนับสนุนทุกท่าน ขอบคุณพี่เออีกครั้งนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างเรา และสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่อง เราจะสู้ต่อไป ล่าสุด ทิมพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย ก็ได้โพสต์แสดงความยินดีกับครอบครัวของเอส โดยระบุว่าข่าวดีมาก ไว้หายดีเมื่อไหร่ ค่อยไปปีนหน้าผาด้วยกันอีก สักวันหนึ่งนะครับ ยินดีกับครอบครัวคุณเอสด้วยจริงๆ ตอนนี้พักผ่อนเยอะๆ ขอให้แข็งแรงไวๆครับ ชาวเน็ตคอมเมนต์กันรัวๆเลยล่ะค่ะ